นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ลงพื้นที่รณรงค์ต่อต้านกัญชาเสรีนะครับพร้อมกับตั้งทนายความขึ้นมาเตรียมที่จะฟ้องทนายตั้มกลับฐานพยายามทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองลงพื้นที่ซอยพหลโยธิน 18 ไปเดินแจกแผ่นป้ายสติ๊กเกอร์และเข็มกลัดต่อต้านกัญชาเสรีพร้อมกับแจกเสื้อให้กับประชาชนนอกจากนี้ยังให้สัมภาษณ์ตอบโต้ทนายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มหลังจากทนายตั้มออกมาโพสต์แฉ โดยนายชูวิทย์ฝากถึงทนายตั้มว่าหากทนายตั้มรู้ว่ามีคนเอาเงินมาให้ตนนานแล้วทำไมถึงเพิ่งออกมาพูดตอนนี้โดยมองว่ากระบวนการของทนายตั้มที่ทำอยู่ตอนนี้มันย้อนแย้งกับการที่เคยบอกว่าจะทำงานเป็นทนายประชาชนแต่สิ่งที่ทำอยู่คือเป็นทนายเซเลบ และการที่ทนายตั้มออกมาเคลื่อนไหวในลักษณะนี้น่าจะมีการทำธุรกิจพนันออนไลน์ร่วมกับนายซัวด้วย หากอยากจะทราบรายละเอียดให้ไปถามลูกน้องของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ส่วนเรื่องของเงินบริจาคให้กับ2โรงพยาบาลรวม6ล้านบาทนายชูวิทย์ยืนยันว่าได้รับเงินมาแค่นั้นนะครับแล้วก็เอาไปให้โรงพยาบาลถ้าโรงพยาบาลไม่รับก็จะนำเงินนี้ไปให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขณะนี้ได้ตั้งทนายอนันตชัยชัยเดชเป็นทนายความหากใครฟ้องมาตนก็จะฟ้องกลับเนื่องจากไม่อยากตกเป็นเครื่องมือให้ใครใช้หาแสงและจะไม่เล่นเกมตำรวจจับโจร นายชูวิทย์ยืนยันว่าจะเดินหน้ารณรงค์ไม่สนับสนุนกัญชาเสรีทั่วประเทศด้วยครับ